เอาละฮะหลังจากผมทำประวัติของทั้ง สาม ตัวละครใน Hazbin Hotel ไปแล้ว ก็ได้มีหนึ่งตัวละครที่เพื่อนๆอยากให้ทำมากๆ นั่นก็คือเซอร์เพนเทียสนั่นเองครับ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากๆเลย ยิ่งในภาค สอง ผมยิ่งชอบพี่แกมากกว่าเดิมอีก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าฮะคำเตือน เนื้อหาในคลิปมีการ spoil ถ้าเพื่อนๆไม่อยากโดน spoil ผมก็แนะนำให้เลี่ยงไปก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อมูลคร่าวๆของเซอร์เพนเทียสกันครับ โดยเซอร์เพนเทียสในอดีตเขานั้นเป็นคนบาปครับ แต่ปัจจุบันเขาได้รับการไถ่บาปจากการเสียสละตัวเองเพื่อเพื่อนๆก็กลายมาเป็นเทวดาบนสวรรค์นั่นเองครับ และกลายมาเป็นคนบาปคนแรก ที่เป็นที่รู้จักกันว่าได้รับการไถ่บาป ต่อมามาดูอดีตของเซอร์เพนเทียสกันครับ ก็เรียกได้ว่าตัวของพี่แกนี่เราจะได้เห็นเขาทั้งสามร่างเลยนะฮะ ทั้งร่างตอนเป็นมนุษย์ ร่างในนรก และร่างบนสวรรค์ โดยในอดีตของเขาจะมีชื่อว่าเพนเดลตัน เขาเป็นนักประดิษฐ์อัจฉริยะในยุควิกตอเรีย ที่อาศัยอยู่ในลอนดอนศตวรรษที่ สิบเก้า เขาใช้ชีวิตแบบสันโดษในห้องทำงานของตนเอง มีความโดดเดี่ยวและเข้าสังคมได้ยาก จึงมักชอบมองผู้คนใช้ชีวิตผ่านหน้าต่าง แต่แล้วคืนหนึ่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เขาก็ได้เห็นผู้หญิงถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม โดยลูกค้าคนสำคัญของเขา ซึ่งใช่ฮะ ฆาตกรคนนั้นก็คือแจ็คเดอะริปเปอร์นั่นเอง ส่วนเพราะความหวาดกลัวหรือความเฉยเมย เพนเดลตันจึงไม่ได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ ถึงแม้ว่าต่อมาจะเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นอีก ห้า ครั้ง เขาก็ยังคงเงียบ มันก็ทำให้เขารู้สึกผิดอย่างรุนแรง และในปีเดียวกันนั้น เพนเดลตันก็เสียชีวิตไป โดยพกพาความรู้สึกผิดติดตัวลงหลุมไปด้วยครับ แล้วก็ได้กลายมาเป็นเซอร์เพนเทียสนั่นเอง เรามาดูนิสัยของเซอร์เพนเทียสกันดีกว่าครับ เซอร์เพนเทียสเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรง ชอบทำท่าทางใหญ่โต โอเวอร์ ดราม่ามาก ขี้โมโหง่าย อารมณ์แปรปรวนแล้วก็ดื้อสุดๆ แต่เขาก็ภูมิใจกับภาพลักษณ์ตัวเอง ว่าเจ้าเล่ห์และชั่วร้ายจนถึงขั้นประกาศออกมาได้เต็มปากว่าข้านี่มันชั่วร้ายจริงๆ อีกทั้งตัวของเขาก็มีพรสวรรค์ด้านวิศวกรรมเครื่องกล สร้างอาวุธต่างๆ อย่างพวกปืนใหญ่และเรือเหาะของเขา ก็ถือว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยฮะ ในช่วงแรกที่เขาเข้ามาในโรงแรม เขาถูกพวกวอกส่งมา ในตอนแรกๆ ทุกคนยกเว้นชาลี ก็ไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่ฮะ จนตอนที่เขาไม่เหลือใครอีกเลย ก็มีชาลีที่ให้อภัยเขาครับ และเพนเทียสก็ได้เข้าร่วมเส้นทางการไถ่บาป ภายใต้ตัวตนจริงๆของเพนเทียส เขาเป็นคนที่โดดเดี่ยวมากและกลัวการเสี่ยง แถมยังโหยหาการเป็นที่ยอมรับ และอยากเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอย่างพวกวีส และพยายามทำตัวเองให้ดูทันสมัยและเท่ เขาไม่เข้าใจมุกสองแง่สองง่ามด้านเพศเลย และมักจะตีความทุกอย่างตรงตัวครับ ส่วนด้านของเขาที่มักจะมีความรู้สึกผิดติดตัวมานั้นก็เป็นเพราะว่าในอดีตของเขานั้นเห็นคนถูกสังหาร แถมยังรู้ยันตัวของคนร้าย แต่กลับไม่มีความกล้ามากพอที่จะไปแจ้งตำรวจ จนทำให้มีเหยื่ออีกหลายคนต้องมาจบชีวิตลงฮะส่วนนิสัยหลังจากที่ไถ่บาปขึ้นสวรรค์แล้ว เซอร์เพนเทียส คือตัวละครที่จิตใจดีมากครับ เขารักเพื่อน และแคร์ทุกๆคนมากกว่าใครๆ ต่อมาเรามาดูพลังของเซอร์เพนเทียสกันครับ โดยพลังแรกที่ทุกคนในนรกจะต้องมี ก็คือความเป็นอมตะนั่นเอง เขาไม่สามารถตุยได้ด้วยโรค อุบัติเหตุ หรือแม้แต่แก่ได้ ต่อให้ได้รับบาดเจ็บมาหนักแค่ไหน ร่างกายก็จะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมา นอกจากเขาจะถูกสังหารด้วยอาวุธของเทวทูตนั่นเองฮะ พลังที่สองเขี้ยวพิษ ใช่ครับ เพนเทียสเขาเป็นงู ก็ทำให้เขี้ยวของเขานั้นมีพิษนั่นเองครับ แต่ที่น่าเสียดายก็คือ เขาค่อนข้างขี้กลัวและไม่กล้าสู้ และเลือกที่จะส่งพวก Egg Boys ไปสู้แทน การกัดมันจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่เขาจะทำนั่นเองฮะ พลังที่สาม หางที่สามารถจับได้ ซึ่งหางของเพนเทียสก็เรียกได้ว่าแข็งแรงมากๆ เพราะเขาสามารถใช้หาง จับ ยก บีบ หรือเหวี่ยงสิ่งต่างๆได้ รวมถึงเหวี่ยง Egg Boys ของเขาได้ด้วยฮะ พลังที่สี่ รัดเหยื่อ นอกจากนี้หางของเขายังสามารถใช้รัดเหยื่อจนขยับไม่ได้อีกด้วย แถมเขายังใช้ความสามารถนี้เป็นภาพเปรียบเทียบเวลาปราศัยเรื่องแผนยึดนรก ซึ่งเขาก็ได้พูดว่าไม่มีใครจะหนีการรัดของเขาได้นั่นเองฮะ พลังที่ห้า มองเห็นได้รอบด้าน เพนเทียสจะมีดวงตากระจายอยู่รอบๆตัว ทำให้เขาสามารถมองได้หลายทิศทางพร้อมกัน ถึงแม้ร่างในตอนอยู่บนสวรรค์จะดูเหมือนมีตาน้อยลง แต่ในตอน Storyteller เขาก็ยังบอกว่าตัวเองเต็มไปด้วยดวงตา มันก็ทำให้รู้ว่าเขาน่าจะยังมีความสามารถนี้อยู่ฮะ พลังที่หก สะกดจิต อีกหนึ่งความสามารถที่เขาสามารถทำได้ก็คือ การสะกดจิต โดยการใช้ตาที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุมหัวของเขา อย่างในตอน Radio Kill the Video Star แม้พลังนี้จะค่อนข้างอ่อน ทำได้เพียงแค่ให้ Angel Dust ชะงักไปไม่กี่วินาทีเท่านั้น พลังที่เจ็ด คือการบินครับ อย่างในตอน Weapon of Mass Distraction เราจะเห็นว่าเซอร์เพนเทียสเขามีปีกอันเล็กๆงอกออกมาด้วย ซึ่งปีกนี้สามารถพาเขาบินไปไหนมาไหนได้นะฮะ ต่อมาเรามาดูความสัมพันธ์ของเขากับตัวละครอื่นๆครับ มาเริ่มกันที่ Egg Boys ถึงแม้ว่า Egg Boys จะเป็นสมุนของเขาที่สร้างขึ้นมา แต่เซอร์เพนเทียสผูกพันกับพวกเขาเหมือนเป็นครอบครัว เขาชอบบ่นว่าพวกมันโง่หรือไร้สาระ แต่จริงๆแล้วรักและห่วงใยมากๆนะครับ ขนาดตอนที่แว็กกี้บอกว่าให้เอาไปทิ้ง เขาก็ยังไม่ยอมเลยฮะ แถมในตอนที่ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ก็ยังเอาแต่คิดถึงเจ้าพวก Egg Boys อยู่ดี คนต่อไปก็คือชาลีครับ จากตอนแรกเซอร์เพนเทียสมองว่าเธอคือศัตรู แถมยังโจมตีโรงแรมของเธออีกด้วย แต่ชาลีกลับเป็นคนแรกในชีวิตที่มองเขาแบบไม่ตัดสิน และยื่นมือเข้ามาช่วย แม้รู้ว่าเป็นสายลับของวอล์กมันก็ได้เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเขาเลยแหละครับ แถมเขาก็ยังมองว่าชาลีคือเพื่อนคนแรกของเขาแบบจริงๆ เพราะในตอนที่มีชีวิตจนมาอยู่ในนรก เขาไม่เคยมีเพื่อนจริงๆมาก่อนเลย และชาลีก็ยังตั้งชื่อเล่นให้เขาว่าเพนอีกด้วย แต่ที่มันน่ารักก็คือ ไม่ว่าชาลีจะทำอะไร เพนเทียสก็จะมี reaction ที่จริงใจให้ตลอดเลยครับ ต่อไปก็คือแว็กกี้ครับ แน่นอนครับว่าในตอนแรกเริ่ม ทั้งคู่นั้นเป็นศัตรูกัน เพราะเซอร์เพนเทียสเคยบุกมาโจมตีโรงแรมหลายครั้ง และแว็กก็ไม่เชื่อใจเขาเลยตั้งแต่แรก ยิ่งตอนเฉลยว่าเขาเป็นสายลับของวอล์กก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเลย เพราะหลังจากที่เพนเทียสได้เข้าพัก แว็กกี้ก็คงยังไม่ไว้ใจอยู่ดี และยังคงเข้มงวดกับเขามากๆ แต่หลังจากที่ทั้งคู่ได้ร่วมต่อสู้ด้วยกัน มันก็ทำให้แว็กกี้เริ่มเห็นว่าเพนเทียสก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด เพราะเขาพยายามจริงๆ และตั้งใจจะช่วยเพื่อนนั่นเองฮะ ในตอนที่ถูกอดัมทำให้หายไป เธอเองก็เป็นอีกคนที่ร่วมไว้อาลัยเขาฮะ คนต่อไปก็คือนิฟตี้ ในตอนแรกๆ เพนเทียสดูจะไม่ค่อยสบายใจ ตอนอยู่กับนิฟตี้ครับ เพราะว่านิฟตี้เธอชอบพวก bad boy คอยไล่ตามจีบเขาจนอึดอัด แต่หลังจากที่เพนเทียสกลับตัวกลับใจ นิฟตี้ก็มองว่าเขาไม่เท่อีกต่อไปซะอย่างนั้นฮะ แต่เขากับนิฟตี้ก็เป็นเพื่อนร่วมโรงแรมมาด้วยกัน แถมในตอนที่เพนเทียสสละชีวิต นิฟตี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมไว้อาลัยให้กับเขาครับ คนต่อไปคือฮัสครับ แน่นอนครับว่าในตอนแรกก็จะเริ่มจากเป็นศัตรู แต่หลังจากที่เข้าพัก เขามองว่าฮัสเป็นคนที่ไม่เป็นมิตร เอาแต่ดื่มและอารมณ์ร้าย ส่วนฮัสก็มองว่าเขาเป็นคนกลัวสังคม ไม่มั่นคง ชอบแอบสอดส่อง มีนิสัยโอเวอร์ แหมคนละหมัดจริงๆครับ จุดเปลี่ยนมันอยู่ตอนที่แว็กกี้จัดกิจกรรมตีกันใน Turf War เพื่อสร้างความเชื่อใจ และเพนเทียสอยู่รอดได้จนจบ และต่อสู้อย่างจริงจัง สิ่งนี้ทำให้ฮัสเริ่มให้ความเคารพแก่เขา และมองว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมครับ หลังจากนั้นก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนร่วมดื่มด้วยกัน ก็เรียกได้ว่าน่ารักมากๆครับ ในตอนที่เพนเทียสได้จากไป เขาก็เป็นคนที่ร่วมไว้อาลัยด้วยฮะ คนต่อไปก็คืออลาสเตอร์ ซึ่งเซอร์เพนเทียสมองว่าอลาสเตอร์คือศัตรูของเขา แถมยังเคยสู้กันมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ครั้ง แต่ปัญหาก็คืออลาสเตอร์จำไม่เคยได้เลยสักครั้งครับ และตัวของเพนเทียสเองก็มองว่าอลาสเตอร์เป็นภาพที่เขาอยากจะเป็นครับ แต่ระดับของเขากับอลาสเตอร์มันห่างกันมากๆ ในตอนที่เพนเทียสได้กลับตัวกลับใจ ก็ได้ไปขอโทษอลาสเตอร์ นอกจากนี้เพนเทียสกลัวอลาสเตอร์มากๆ แต่ก็ยังเคารพเขาอยู่ดี และเขาเองก็อยากจะได้รับการยอมรับจากอลาสเตอร์ด้วย ถึงจะรู้ว่ายากก็ตาม ส่วนอลาสเตอร์เขาก็เฉยๆกับเพนเทียสครับ ไม่ได้มองว่าเป็นภัยคุกคามอะไร คนต่อไปคือวอกครับ ซึ่งเพนเทียสเป็นคนที่ชื่นชอบวอกมากๆเลย แถมยังยกย่องเขาด้วย และวอกก็ชวนเขามาเป็นสายลับของวีส มันก็ทำให้เพนเทียสรู้สึกเหมือนได้โอกาสทองในชีวิต เขาเชื่อว่าวอกเห็นศักยภาพในตัวของเขาจริงๆ แต่ความจริงแล้ววอกไม่ได้สนใจอะไรเขาเลย เพราะมองเป็นแค่เครื่องมือของเขาเฉยๆ พอหมดประโยชน์ก็เขี่ยทิ้งทันทีครับ แถมยังพูดดูถูกเขา จนทำให้เพนเทียสตกอยู่ในความเศร้าเลยแหละครับ ซึ่งก็ยังโชคดีที่พวกโรงแรมได้รับเขาเข้ามานะ คนต่อไปคือเซเทียล โดยเพนเทียสกับแบ็กเตอร์ได้เข้าร่วมงานแข่งขันทางวิทยาศาสตร์ในนรก โดยมีเซสเทียลหนึ่งใน Overlord ชั้นสูง เป็นผู้ทดสอบผลงาน และเพนเทียสก็มองว่าเซสเทียลคือบันไดขั้นใหญ่ที่ถ้าเอาชนะได้ เขาจะได้รับการยอมรับ อาจจะได้เลื่อนขั้นเป็น Overlord นั่นเองครับ แต่น่าเสียดายที่สุดท้ายเพนเทียสก็ได้แพ้ไปเพราะเซสเทียล แต่สิ่งหนึ่งที่เซอร์เพนเทียสแคร์มากๆก็คือความแฟร์ของชีวิต ถึงแม้ว่าเซอร์เพนเทียสจะแพ้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เซอร์เพนเทียสแคร์มากๆก็คือความแฟร์ของชีวิต ถึงแม้ว่าเซอร์เพนเทียสจะแพ้นะครับ เขาก็ยังแคร์ชีวิตพวกไข่ที่แบ็กสเตอร์ได้พยายามทดลองอะไรแผลงๆ และได้แยกทางกับแบ็กสเตอร์ในที่สุดครับ คนต่อไปคือแองเจิลครับ ซึ่งทั้งคู่เคยเจอกันมาก่อน เพราะแองเจิลเคยเข้าไปช่วยเชอร์รี่บอมต่อสู้กับเพนเทียส แถมแองเจิลยังเคยแหย่เขาด้วยมุกที่เขาไม่เข้าใจ มันก็ทำให้เพนเทียสอึดอัดครับ จนตอนที่พวกเขาได้เข้าร่วมกิจกรรม Turf War เพื่อสร้างความเชื่อใจ พอจบตอนนี้ก็ทำให้แองเจิลเริ่มเปิดใจฮะ และทั้งคู่ก็ได้อยู่ในแก๊งเพื่อนดื่มทันที ความสัมพันธ์จากศัตรูก็ได้กลายเป็นเพื่อนกันทันทีครับ แถมในตอนที่เขาจากไปแองเจิลเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ช็อกและเสียใจที่สุด หลังจบศึกแองเจิลก็ยังนั่งคุยกับเชอร์รี่ถึงสาเหตุที่เพนเทียสรักเธอ สะท้อนว่าเขายังคิดถึงเพนเทียสตลอดเวลาครับ คนต่อไปคือเชอร์รี่บอมครับ พวกเขาก็เรียกได้ว่าจากศัตรูสู่คนรักที่แท้จริงฮะ ในตอนแรกพวกเขาเป็นศัตรูกันที่มักจะสู้กันอยู่ตลอด แถมทั้งคู่ยังสาบานจะกำจัดอีกฝ่ายกันให้ได้ ก็เรียกได้ว่าความสัมพันธ์เริ่มจากความเกลียดระดับสูงสุดเลยครับ แถมเชอร์รี่เองก็มักจะหัวเราะล้อเลียน และไม่ถือว่าเขาเป็นภัย แต่มันทำให้เพนเทียสโกรธจริง เจ็บจริง และมองว่าเธอเป็นคู่แค้นที่ยิ่งใหญ่ไปเลยฮะ จนอยู่ๆเพนเทียสก็รู้สึกตกหลุมรักเธอซะอย่างนั้น พยายามจีบเธอที่ท่าทางค่อนข้างเงงาครับ แต่แล้วในศึกที่สู้กับอดัม ตอนก่อนออกศึกเพนเทียสได้ชมเชอร์รี่อย่างจริงใจว่าเธอเป็นคู่ต่อสู้ที่คู่ควรที่สุด มันทำให้เชอร์รี่เริ่มสนใจเขาขึ้นมา หลังได้ยินคำชมแบบจริงใจและซื่อๆนั่นเอง แต่ตอนที่เพนเทียสได้ตายไป เธอเองก็เพิ่งรู้ครับว่าเธอก็รักเขาเหมือนกัน และการจากไปนั้นมันทำให้เธอแตกสลายมากๆ จนในที่สุดทั้งคู่ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แต่น่าเสียดายที่เจอกันผ่านจอครับ และในตอนท้ายจากที่เรื่องจบ เอมิลี่ก็ยังช่วยส่งของเพนเทียสไปให้เชอร์รี่อีกด้วย และรับจดหมายมาจากเธอให้เขาอีกด้วยครับ ก็เรียกได้ว่าน่ารักมากจริงๆ คนต่อไปคือลูซิเฟอร์ครับ ซึ่งในตอนที่ได้เจอกันครั้งแรก เขาแทบจะตั้งหลักไม่ทัน เพราะได้เจอพ่อของชาลีแบบไม่คาดคิด เพนเทียสรีบทำความเคารพแบบโอเวอร์สุดชีวิต ซึ่งเพนเทียสก็เป็นคนที่เคารพลูซิเฟอร์มากๆ อย่างที่เรารู้กันฮะว่าเพนเทียสโหยหาการได้รับการยอมรับจากคนที่มีอำนาจ และลูซิเฟอร์เองก็เป็นหนึ่งในนั้น คนต่อไปคือเอมิลี่ครับ ตอนที่เอมิลี่รู้ว่าเพนเทียสมาอยู่บนสวรรค์ มันก็ทำให้เธอดีใจแบบสุดขีดเลยครับ ที่เธอดีใจมาก เพราะว่าเธอจะได้มีเพื่อนใหม่แล้ว แถมยังเป็นคนบาปที่ได้ขึ้นสวรรค์นั่นเองฮะ แต่เพนเทียสก็ยังคงคิดถึงเพื่อนในนรกของเขา เธอก็เลยพยายามปลอบใจเขา และสร้าง Egg Boy เวอร์ชันสวรรค์ให้กับเขาด้วย เพื่อปลอบใจที่เขาต้องมาอยู่ที่นี่คนเดียว และหลังจากที่ได้อยู่ด้วยกัน เพนเทียสก็เริ่มไว้ใจเธอมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันเลยฮะ คนต่อไปคือเซราครับ ซึ่งในตอนที่เขาโผล่มาในสวรรค์ มันทำให้เซราช็อกแบบสุดขีดครับ เพราะมันไม่เคยมีคนบาปคนไหนขึ้นสวรรค์มาก่อนเลย มันก็เลยทำให้เธอเริ่มไต่สวนเขา เพราะเธอไม่มั่นใจว่าเขาควรอยู่ในสวรรค์ไหม ในสถานการณ์ที่มันกดดันเขามากๆ จนตอนที่วจนะของพระเจ้าปรากฏตัวครับ และในตอนที่เขาได้เล่าเรื่องที่ทำการเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องเพื่อนๆ มันก็ทำให้เธอเกิดความสับสน ว่าทำไมคนบาปถึงได้รับการไถ่บาป และในตอนที่ได้ถูกปล่อยตัวไป เขาก็ได้เจอกับเซราอยู่บ่อยครั้ง และเห็นว่าเธอแบกรับภาระที่หนักมากๆ ไหนจะเรื่องที่เธอสั่งให้ไปทำลายล้างคนบาป นั่นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม จนในที่สุดเพนเทียสก็ได้เอาคำสอนของชาลีที่เคยพูดกับเขาไปบอกเซราครับ เขาบอกกับเธอว่ามันต้องเริ่มจากคำว่าขอโทษ พอเธอได้ฟังก็คิดได้ทันทีครับ หลังจากนั้นเซราก็เริ่มไว้ใจ และเคารพเพนเทียสทันที ในซีนนี้เป็นซีนที่ผมชอบมากจริงๆครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจของเขาฮะ เรื่องแรกก็คือเสียงภาคอังกฤษของเพนเทียส จะพูดด้วยสำเนียงอังกฤษแบบกวนๆปนสำเนียงสแตฟเฟอร์เชียร์เล็กน้อย มันก็เป็นการบอกว่าเขาอาจเกิดและเติบโตในเวสต์มิดแลนด์ก่อนจะย้ายไปอยู่ลอนดอนนั่นเองครับ เรื่องที่ สอง การปรากฏตัวของเขาใน pilot ในช่วงที่ข่าว หกหกหก News เป็นการอ้างอิงมีม How do you do follow kids โดยเลียนแบบภาพของสตีฟ บูเซมีที่ถือสเก็ตบอร์ดจากซีรีส์ thirty Rock นั่นเองครับ เรื่องที่ สาม อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คืองู มันจะเป็นสัญลักษณ์ของการทรยศ มันก็ตรงกับตอนที่วอล์กได้ส่งเขาไปเป็นสายลับนั่นเองฮะ เรื่องที่ สี่ เซอร์เพนเทียสเองก็ถือว่าเขาเป็นคนบาปคนแรกที่ได้รับการไถ่บาปจนได้ขึ้นสวรรค์นั่นเองครับ เรื่องที่ ห้า ต่อจากเรื่องที่แล้วอย่างที่เรารู้กันครับว่าเพนเทียสก็คืองู และการที่ปีศาจงูได้ขึ้นสวรรค์ มันก็ตรงข้ามกับลูซิเฟอร์ ที่เคยเป็นเทวดาบนสวรรค์มาก่อน ก่อนที่ตัวของเขาจะโดนโยนลงมา ให้อยู่ในนรกทั้งที่เขาก็มีสัญลักษณ์ของงูเหมือนกัน เรื่องที่ หก คุณวิซี่ป๊อปก็ได้บอกว่า ถึงแม้เซอร์เพนเทียสจะเป็นตัวละครสายติดตลกมากๆ แต่ก็มีช่วงที่เขาดูชั่วร้ายจริงๆ และยังสนใจว่าคนดูจะรู้สึกยังไงเมื่อเขามีโมเมนต์เท่ๆ หรือโมเมนต์ทำอะไรสำเร็จอีกด้วยฮะ เรื่องที่ เจ็ด ในตอนนำร่องมันก็ได้มีมุกหลอกคนดู อย่างที่แองเจิลพูดจาเล่นมุกว่า harder daddy และเพนเทียสตอบด้วยความงงว่าลูกชาย จนคนสงสัยว่าเขามีลูกหรือเปล่านะ แต่คุณวีซี่ป๊อปก็บอกว่ามันเป็นมุกเฉยๆ ไม่มีเฉลยอะไรต่อครับ อย่างที่รู้กันว่าพี่แกไม่ทันมุกนั่นเอง เรื่องที่ แปด เพื่อนๆรู้ไหมว่าดีไซน์ของเซอร์เพนเทียสคล้ายกับตัวละครที่ชื่อว่าแซนทอสซึ่งเป็นงานของคุณวีซี่ป๊อปจากเรื่องซูโฟเบียเพราะทั้งคู่จะเป็นงูตาทั่วตัว และชื่อของแซนทอสยังเคยเขียนเล่นๆว่าแซนทอสเซอร์เพนเทียสอีกด้วยครับ เรื่องที่ เก้า อีกเรื่องที่ต้องพูดเลยก็คือเพนเทียสกับเชอร์รี่เป็นคู่รัก canon ของเรื่องด้วย เพราะงั้นใครที่ ship คู่นี้อยู่ก็พายเรือได้เต็มที่เลยฮะ และนี่คือทั้งหมดของข้อมูลและประวัติของเพนเทียสฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวละครที่ผมชอบมากๆ ถึงจะขี้ขลาดแต่เขาก็พร้อมที่จะปกป้องเพื่อนๆ และให้คำแนะนำได้อีกด้วย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะฮะ หรืออยากดูตัวละครไหนเพิ่มก็บอกผมได้เลยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ